สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้วันที่ 9 เดือนธันวาคมนะครับ ปี 2567 แล้วนะฮะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 10 เป็นวันรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ เดินหลบรถเลย ก็ชีวิตของคนก็ดำเนินไปเรื่อยๆครับ สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่ จะออกไปทาง ไม่สมหวังซะมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าพุทธเจ้าก็บอกแล้วว่า ทรัพย์สินเงินทองอ่ะมันเป็นของที่หายาก มันเป็นของที่หายากมากในโลก อยู่ในหนึ่ง เป็นหนึ่งในสี่ของหายาก ของโลกครับ คือ โภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองนี่แหละ แล้วก็ อันดับที่สองก็มิตรสหาย ญาติมิตร บริวารหายาก ยากมาก สามขอให้เราเป็นผู้ที่มีอายุยืนนาน อยู่เป็นร้อยร้อยปี อยู่เป็นพันพันปี นี่ก็ยาก สี่ เมื่อตายแล้วขอให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองนะครับ เนี่ยสี่อย่างเนี่ย มันจึงเป็น สิ่งที่ มนุษย์จะสำเร็จสมปรารถนาเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก เราจะเห็นว่าคนบนโลกเนี่ย คนรวยกับคนจนอ่ะใครมีมากกว่ากัน ผมถามเพื่อนๆหน่อยฮะ คนจนไงคนจนส่วนใหญ่มีมากกว่านะ คนรวยมีนิดเดียวเองนะส่วนใหญ่จนเยอะมาก คนจนเนี่ยเยอะมาก ก็ต่อสู้ดิ้นรนอ่ะ มีหลายพันล้านคนอ่ะ ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่า พี่ตีครับอกหักทำยังไงครับ อกหักใช่ไหมครับ อกหักแนะนำให้หาหมูกระทะกินนะครับผม จะเป็นร้าน บาร์บีคิวรีสอร์ทก็ได้ หรือว่าจะเป็น อู่ข้าวอู่น้ำก็ดีนะ
Okay.
หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งครับ นะ ไม่ว่าเฉพาะอกหักหรอกมันทุกเรื่องแหละ ถ้าท่านได้กินหมูกระทะ ท่านจะดีขึ้น หยอกหยอกนะวันนี้หยอกนะหยอกหยอกนะ อย่าโกรธกันนะ อกหักนะครับตามหลักพุทธเลยนะ ท่านแนะนำว่าให้หาคนใหม่ ก็แค่คิดว่า เขาไม่ใช่เนื้อคู่เราไง เราก็แค่หาคนใหม่แค่นี้ มันต้องมีสักคนอ่ะโอ้โหคนเป็นล้านคนมันต้องมีสักคนเนี่ย นี่ผมเดินทางมาถึงป้ายรถเมล์แล้วครับ เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมารอบสอง มาเย็นๆครับ ได้ สนใจสั่งซื้อนะครับนี่น้ำตาลน้อยนะน้ำตาลน้อยนะ น้ำตาลน้อย จะทิ้งลิงก์มาให้นะครับ ที่คำอธิบายใต้คอมเมนต์นะฮะ คนครับ ยังไม่อีกอย่าง สิ่งแรกครับ เพื่อสุขภาพ สดชื่นครับ โอเคครับกลับมาพบกันในเลขที่สองนะครับ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า ไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่ยังไม่เกิดนะครับ เคยไหมฮะ แต่พุทธเจ้าไม่ได้พูดอย่างนั้นครับ พุทธเจ้าบอกว่าคนเรามันจะเป็นเนื้อคู่กันได้เนี่ย จะต้องมีสี่อย่างที่เสมอกันครับ คืออะไรรู้ไหมฮะ ข้อที่หนึ่ง จะต้องมีศรัทธาที่เสมอกัน ศรัทธาในที่นี้หมายความว่า สมมุติ เราศรัทธา พระพุทธเจ้าเนี่ย คู่ของเราก็ต้องศรัทธาพุทธเจ้าด้วย ไม่ใช่เราศรัทธาพุทธ คู่ของเราไปศรัทธา คริสต์อิสลาม ฮินดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับใช่ นะ ข้อที่สอง เมื่อมีศรัทธาเสมอกันแล้ว ให้มีศีลเสมอกันครับ เช่น ตัวเรามี ศีลห้านะคู่ของเราก็ต้องมีศีลห้าด้วย แต่พระองค์ไม่ได้บอกผู้หญิงหรือผู้ชายนะผู้ชายอาจจะคู่กับผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงอาจจะคู่กับผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายคู่กับผู้หญิงก็ได้มันแล้วแต่ครับ ถ้าเรามีศรัทธาเสมอกัน และมีศีลเสมอกันนะครับศีลห้าเสมอกัน ศีลแปดเสมอกัน ข้อที่สาม มีจาคะเสมอกัน มีการทำทาน เสมอกันคนหนึ่งชอบทำทาน เนื้อคู่เราก็ชอบทำทาน ไม่ใช่ เราชอบทำทานคน คนหนึ่งไม่ชอบทำอย่างเงี้ยนี่จะไม่เสมอกันละ อันนี้คือ ข้อที่สาม นะ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับ คือ มีปัญญาเสมอกันครับ เห็นไหมฮะศรัทธาศีลจาคะปัญญานะครับ มีปัญญานี่ก็คือ มีความรู้นะฮะเท่าๆกัน ไม่ใช่คนหนึ่งจบ ปริญญาเอก อีกคนหนึ่งจบป.1 อย่างเงี้ย นะครับอันนี้เราเรียกว่าปัญญาก็ไม่เสมอกันแล้วนะครับ นี่แหละใครมีครบสี่ข้อนี้นะ พระองค์บอกว่าจะเป็นเนื้อคู่กันทั้งใน ชาตินี้และในสัมปรายภพ โอ้โหขนาดนั้นเลย เห็นไหมฮะ ดังนั้นนะครับ ฝากคนอกหักทั้งหลายนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับ เพราะว่าเรายังไม่เจอคนที่มี ศีล เรายังไม่เจอคนที่มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาเสมอกับเรานั่นเองครับ นะก็ต้องหาต่อไปนะ หาต่อไปครับไม่ต้องซีเรียสครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ กับตี๋พันช่องสวัสดีครับ